อ่ามาถึงแล้วครับอีกที่หนึ่งคือแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวนะครับที่จะมาเที่ยว ต้องมาที่นี่ครับ ประตูชัยนะครับ ของประเทศลาว ก็อยู่ห่างจากพระธาตุหลวงเวียงจันทน์มานิดเดียวครับประมาณเจ็ดนาทีถึงเลย ไปเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนขึ้นไปดูครับว่า ข้างบนสุดเป็นยังไงนะครับ เพื่อนเพื่อนยังไม่เคยเห็นปะโอ้ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ใหญ่มากเลยยาย ใช่ไหมใหญ่ไหม ฮะ โอ้ ไปครับ ไปดูที่ข้างบน โอ้ โถงสูงเลยครับ โอ้ อืมเขตห้ามสูบยานะครับ สูบก็ได้เลยครับไป บ้านเขาเอื้อนยา <laughs> มีค่าเข่าบ่ครับผมขึ้นขึ้นไปเบิ้ง คนละสามหมื่นกีบ คนไทย คนไทยสามหมื่นกีบคนต่างชาติใช่ไหม แล้วก็คนลาวห้าพันกีบ สองเหรียญนะครับมีเวลาตามนี้เลย มาให้ถูกเวลานะครับไปนะครับจ่ายแต่เพราะผู้ใหญ่เด็กน้อยฟรีไปเลย ทางขึ้นบันไดนะครับ ไปเลย มีกี่ชั้นไม่รู้ครับ ไป ไปแบบเรียวๆเลย เดินเบาๆลูกอย่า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 เสียงดัง อะไรเนี่ยห้าม ใส่อะไรเนี่ย โอ้ อ่านไม่ออกครับไป โอ้ โอ้บันไดชันนะครับเนี่ย ไปครับ ก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆนี่ครับ แล้วก็จะเจอข้างบน ไป น่าจะเป็นโถงนะครับด้านบน ไป โอ้ ประวัติความเป็นมาครับ โอ้อันนี้อะไรเนี่ยตอนสร้างเหรอ โอ้ โอ้ตอนก่อสร้างอยู่ครับ เนี่ยปีนี้เลยไป ประวัติความเป็นมาของประตูชัยนะครับ ที่นักท่องเที่ยว มาแล้วก็ ดูประวัติครับ สมัยยังน้ำท่วมอยู่ โอ้ โอ้งามเลย โอ้นี่ของฝรั่งเศสครับ เนี่ยอยู่ที่ฝรั่งเศสแต่ อยู่ลาวเป็นแบบนี้ครับ คล้ายๆกันเลย ไปกันต่อครับ อืม เหมือนกันครับ ประวัติความเป็นมาไป ข้างบนต่อเลย น่าจะเป็นยอดข้างบนเนาะ เพราะว่าบันไดมีแค่ฝั่งเดียวแล้วครับปะ โอ้ชันครับพี่น้องเอ๋ย โอ้ บนสุดเลยหรือเปล่าเนี่ย บนสุดแล้วครับ บนสุดของประตูชัยครับ โอ้สวยไหมลูก โอ้มีข้างบนต่อไปอีกเหรอ อ่ะไป ไปให้สุดครับเพื่อ เอฟ ซี ไม่อยากบอกเลยว่า ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลย <laughs> โอ้ย ไป ไปลูกไปกับลูกชายครับ สุดหรือยัง ดูสิ โอ้ โอ้สูงมากเลยครับพี่น้องเลย เห็นเมือง นครหลวงเวียงจันทน์ แบบ สามร้อยหกสิบองศาเลย ปอด มุมนี้ก็สวยครับ ด้านหน้าเลย ว่าจะไปต่อสงสัยไม่ได้เลยครับ เนี่ยเอาเนี่ยมากันแหละครับ ขึ้นไปว่าได้เดี๋ยวตำรวจจับ ไปต่อได้แต่ โอ้วิววิวแล้วครับ สุดแค่นี้แหละลูกไป ไปหากินข้าวกัน <laughs> เดินลงกลับลงไป ปะเนี่ย ลูกชายพามาเที่ยว แบบนี้มันมักอยู่ ถ้าไปวัดลูกชายมัน <laughs> นี่แหละไป โอ้ มาแล้วครับถึงชั้นล่างแล้ว <laughs> หายายที่ยายอยู่ไหน โอ้ดีแล้วเจไม่ได้ขึ้นไป
มากเลยครับ
ป่าเขาก็ยังบ่ได้กิน
เขายังไม่ได้กิน
เบิดเลยแห้งไป ไปหากินข้าวครับทีนี้พาเด็กน้อยไปเล่นน้ำ นะครับ ถือว่าเราได้ทำภารกิจ <laughs> ครบแล้วนะครับ
สวยไหม
ในการมาเที่ยว
สวยจังสูง
ที่เวียงจันทน์แน่นอนสองที่นี้ต้องมานะครับ รถเราก็จอดตรงนี้ ไปลุยกันต่อเลย โอ้ อย่าลืมนะครับเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดบ่ได้นะครับคนไทย <laughs> ผมเกือบไปแล้วเมื่อกี้นะครับที่นี่เลี้ยวขวาผ่านตลอดนะครับ จำไว้แค่นั้นพอ ไปครับต่อไปถึงเวลากินครับ พาเพื่อนไปกินข้าวไปเล่นน้ำ ที่สวนน้ำนะครับริมแม่น้ำโขงเลย ไป กินข้าวแล้วครับ
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
ครับมาเที่ยวประเทศลาวนอกจากว่าจะใช้เงินน้อยนะครับ คุ้มค่านะครับห้องพักก็ราคาถูก อาหารก็ ไม่แพงครับ เบียร์ลาว ขวดหนึ่งก็
สี่สิบบาท
สามสิบเก้าซะด้วยซ้ำนะครับห้องพัก กว้างๆนะครับดีๆเป็นบังกะโลก็ สามร้อยปลายๆไม่ถึงสี่ร้อยนะครับ ส่วนสวนน้ำที่มาเที่ยวกินข้าวเมื่อกี้นะครับก็ ใช้เงินประมาณแปดร้อยบาทนะครับ
ค่ะ
อ่าเป็นแลกห้าแสน
ห้าแสนกีบ
กีบเอ่อตีเมืองไทยประมาณไม่จริงๆไม่ถึงแปดร้อยหรอกเจ็ดปลายๆนะครับ คุ้มค่าครับที่ได้มา โอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิม Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผมจะพาไปเที่ยวตลาดแล้วครับไป